อันนั้นโอ้ยผิดด้านเน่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 ตรงด้านนี้นะครับ มันคือมันคือเต้าหู้แปลภาษาเอ่ยไม่ใช่ครับ ตัวนี้หูฟัง Lenovo Eraser เอ็กซ์ ที หกหก Pro ทำไมบอกเป็นเต้าหู้แปลภาษาของโดราเอมอนใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาเนี่ยอ่ะดูกันก่อนนะครับ ไล่เฉดสีสวยงามนะ โอ้โห ถูกใจมาก เป็นแบบ earbud นะครับ ไม่ใช่ in-ear นะ ไม่เจ็บหูนะ ใส่สบายนะครับ นี่คล้องปั๊บ โอ้โห นี่ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ control ได้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ที่บอกว่าเป็นเต้าหู้แปลภาษาใช่ไหมครับ ของโดราเอมอนเพราะว่านี้เลย ผมมีแอปมาให้นะ connect กันแล้วนี่เห็นไหม Eraser เอ็กซ์ ที หกหก Pro นะครับ เรียบร้อย มีโหมดมาให้ใช้งานนะ มี เอ ไอ ด้วยนะครับ แล้วก็มีแปลภาษานะ Translate นะ อ่ะ ลองนี่เลย เอาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมก็จะพูดนี่อึ๊บนี่นะ พูดภาษาไทยไปนะครับ ฉันอยากกินโดรายากิจังเลย เอาเดี๋ยวเร่งเสียงให้นะ เดี๋ยวเร่งเสียงให้ก่อนนะครับ ฉันอยากกินราเมงจังเลย
本当にラーメンを食べたいです。
โอ้โห นี่นี่นี่แล้วมันภาษามันร้อยสามสิบสี่กว่าร้อยสามสิบสี่ภาษาเลยนะครับ นี่ เห็นไหมร้อยสามสิบสี่ภาษาผมอาจสุ่มมาอีกนะ เอาเป็นรัสเซียนะ ภาษารัสเซียน ก็ไทยเลยนะ พาฉันไปราชวังเคมรินหน่อย
Отвезите меня в Кремлевский дворец.
โอ้เป็นไงครับ ผมมีโดราเอมอนให้มาเลยนะ ก็ตัวนี้นะครับ ใครอยากจะฝึกภาษานะ หรือว่าเจอชาวต่างชาติบ่อยนะ มีติดไว้นะ นี่ เอ็กซ์ ที หกหก Pro นะครับ อย่าได้พลาดเลยนะครับ นี่จัดซื้อตรงนี้เลย ตะกร้าเหลืองนี่เลยครับ มีหลายสีนะ แต่ผมชอบสีนี้ออกเป็นส้มๆเนี่ยผมแพ้สีส้มนะตอนนี้ มีบอกแบตตรงนี้ด้วยนะ บอกแบตเป็นดิจิตอลนะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นให้ไปเดาเองนะครับ นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ย คุ้มค่า น่าใช้